วันที่สิบเอ็ด เอ้ย วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว นั่นมันตัวอะไรกัน ดูเหมือน ผีเลยหรือว่ามันเป็น อย่าบอกนะว่ามันเป็นฆาตกรเหรอ ตัวอะไรนะ่ะมาเวียน safe zone เราได้ยังไง หรือว่ามันเป็น ผู้รอดชีวิตคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะ นั่นไงมันยังเดินเวียนอยู่ หน่อยแน่ลองยิงไป ตายซะ เฮ้ยมันถึกด้วย พระเจ้า มันเลือดขนาดไหนกัน โอ้พระเจ้า เรายิงไปหลายนัดเลยนะเนี่ยเปลืองกระสุนมาก ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้เอาหายไปไหนแล้ว นั่นไงเท้ามัน ขอมันคือฆาตกร เอาไปหนึ่งดอก มันมีอะไร drop อยู่ด้วย เป็นลูกไฟวิญญาณเหรอ ลูกไฟวิญญาณนักล่ามันเขียนว่า hunter ต้องตัดไม้ได้มากที่สุด เอ่อตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าจะพัฒนาวิ พัฒนาเอ่อ safe zone แล้วก่อนนะ เพื่อที่จะทำให้ safe zone เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เจ้าพวกซอมบี้หรือฆาตกรหรือผีชั่วร้ายมันจะบุกมา safe zone เราไม่ได้ โอเคต้องขยายพื้นที่แล้วก็กำแพงที่แข็งแกร่งด้วย ตอนนี้ตัดไม้หมดแล้วต้องปลูกคืนหน่อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราต้องปลูกผักสินะ โอเคอุปกรณ์พร้อม เคลียร์พื้นที่ ไถ ดินพรวนดิน เยี่ยม ตรงนี้น้ำชุ่มชื้นเลยล่ะ โอเค นำมันฝรั่งที่ได้จากการ หาในเมืองเอามาปลูก แล้วก็แตงโมด้วยล่ะ นำแตงโมที่ได้ เอาเมล็ดออกแล้วก็ปลูก โอเควันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว แป๊บเดียวก็เย็นแล้วล่ะ พรุ่งนี้ค่อยไปหาของก็แล้วกันวันนี้ก็ยุ่งอยู่กับการพัฒนา safe zone โอเคเยี่ยมปืนกลที่เราได้ part ที่แล้วนั้น ว้าวนี่มัน scope โอเคใส่ scope ไปเรียบร้อย กระสุนยังมีน้อยเราจะไม่ใช้ก่อนนะ double shotgun เราต้องเอาเก็บไว้ เอามาแขวนไว้ให้มันใกล้ๆมือเพื่อที่จะหยิบใช้งานในสะดวกในยามฉุกเฉินนะนะ ผมจะไม่ใช้ปืนกลเนื่องจากกระสุนยังน้อยอยู่ ปืนพกและลูกซอง มีกระสุนที่มากกว่านะ เจ้านี่มัน โหโดนไปสามนัดยังไม่ตายอีกมีชุดเกราะแข็งแกร่งมากเลยหน่วยสวาทนี่นา พระเจ้า หวังว่าคืนนี้คงจะเงียบนะพระจันทร์เริ่มเต็มดวงแล้ว คืนเดือดก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วสินะ โอ้พระเจ้าซอมบี้ก็เยอะขึ้นกว่าทุกทีด้วยล่ะ พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงคืนไหนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยบอกเลยนะคืนเดือดมาแน่ พระจันทร์ยังเป็นเสี้ยวอยู่เลย <coughs> โอ้ยวันที่สิบสอง เช้าสักทีวันนี้ต้องไปหาของให้ได้เลยล่ะ โอ้พระเจ้ามันมาต้อนรับกันถึงที่เลยเช้าก็ไม่เว้นนะเจ้าพวกเนี้ย เดี๋ยวเจอ สายฟ้าช็อตหน่อยเป็นไง taser ปืนช็อตไฟฟ้า โอ้โหมากันเพียบเลยแม่งไม่ต้องตามมาด้วย taser ช็อต เป็นไงล่ะชาไหมล่ะชาไหมล่ะระเบิดไปดี ใครอยากใครอยากกินชามานี่มา เอาไปหนึ่งดอกก่อนแล้วก็ขวานจำขวานจำโอ้โหถึก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านี่มันตัวคลั่ง เอาชาไปกิน หนึ่งสองสาม สี่ เฮ้ยห้าครั้งแล้วหกครั้ง เจ้านี่มันคลั่งหกครั้ง โอ้โหโคตรถึกเลย หวังว่าเช้านี้คงจะไม่มีตัวอะไรมากวนนะนะ ผมคิดว่าผมจะไปสำรวจด้านหลังโรงงานล่ะ เนื่องจากผมเคลียร์โรงงานแล้วล่ะเดี๋ยวจะเดิน ไล่ไปที่โซนนะ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้ด้วยละเพราะว่าตอนนี้ไม่มีไม้เลย โอเค ไปตัดไม้กันเถอะ โอ้พระเจ้า อ่าน้ำก็พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ อืม กระสุนก็เริ่มหมดเต็มทีแล้วต้องไปหาของสินะ งั้นไว้ตัดไม้ก่อนแล้วกัน โอเคอีกสักต้นสองต้นแล้วกัน โอ้ยได้แอปเปิลมาเยอะเลยล่ะถือว่าได้อาหารไปซะด้วย โอเคหมดแล้วโอ้ยแอปเปิลเจ็ดลูกแปดลูก เก้าลูก สิบลูกโอ้โห สิบเอ็ดลูก เฮ้ยมันมาจากโรงงานร้างเหรอ อือหือเจ้านี่ก็ถึกใช้ได้เลยนะขนาดกลางวันนะเนี่ย โอ้นี่มัน ซากอาคารร้างสินะ มีอยู่หนึ่งกล่องสองกล่องเท่าที่เห็นนะนะมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้มีอ้อยมีอ้อยด้วยเยี่ยม เนื้อเน่าเราจะไม่ต้องเก็บแล้วนะ เฮ้ยสามกล่องมีธนูกับดาบเอาแต่ลูกธนูแล้วกันเฮ้ยพระเจ้าโอ้ เรามีพกไม้ สีน้ำตาลเนี่ยเหรอว้าวเท่ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปลองยิงก็แล้วกัน ได้ปืนอีกแล้ว <coughs> สุดยอด โอเคขึ้นไปดูลาดเราที่สูงก่อน โอ้โหตรงนี้มันตรงอะไรกันเนี่ยพระเจ้า นั่นมันเทรนนี่ว่ะเทรนก่อสร้างแฮะ มันได้ยินเสียงอะไรด้วยนะ เสียงน่ากลัวมากๆเลยโอ้นี่มันบล็อกวาเดนเหรอ พระเจ้ารถบรรทุกมีอะไรบ้างเอ่ยไปดูก่อนสิเปิดประตู โอ้สายล่อฟ้า โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะ เปิดสิประตูเปิด ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคถือว่าเคลียร์ โรงรถเคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวต้องไปดูเทรนก่อสร้างแล้วล่ะ ว้าวแต่ก่อนอื่นเลย ต้องเคลียร์ที่รอบๆก่อน อ่ามีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหไฟไหม้แฮะหลังโรงงาน โอ้โหพระเจ้าไม่มีของอะไรเลยล่ะ มีแต่โคมไฟอย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้า เดี๋ยวต้องเข้าไปดูที่ไซต์ก่อสร้างด้วยนะ โอเคในรถ บรรทุกไม่มีอะไรนะเคลียร์ ต้องเข้าไปดูในโบสถ์ เดี๋ยวโอ้โหไม่มีอะไรด้วยอะตรงเนี้ย อืมโคมไฟก็น่าเอาอะนะ ไปเอาโคมไฟดีกว่านะ ขอหน่อยละกันหนึ่งสอง โอเค สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เอามาเยอะๆเลย เราจะไปติดที่บ้านกัน ต้องเร่งแล้วล่ะตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วล่ะ โอเคโอเคเร่งมือเร่งมือมีกล่องอยู่ด้วย ไซต์ก่อสร้างอย่างนั้นเหรอมีอะไรบ้างนะมี ที เอ็น ที กับอ่าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปุ่มเหรอ ไหนมีอะไรอีกบ้าง โอ้มีกระสุนแล้วก็มีป้ายอ่ะ ยอด เอาของที่ไม่จำเป็นออก เยี่ยม ด้านบนมีอะไรบ้างเอ่ย ต้องรีบไต่เถาวัลย์ไปดูแล้ว โหมันเป็นเหมือนกับตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จอะนะ อ๋อไม่น่าจะมีของละมั้ง โอ้พระเจ้ามันก็ยังมีของอีกใครเอาของมาไว้บน เอ้ย นั่นมันเครนนี่หว่า รถเครนอ่าใครเอามาไว้บนนี้นะเนี่ยเอาแล้วนะเกลียวเถาวัลย์โอ้โหมีเลือดด้วยมีหัวกะโหลกด้วยโอ้โหพระเจ้า เอ้ยมีปืนอะไรอยู่ด้วยว้าวปืนอะไรวะไหนลองซิทำไมทรงมันดูแปลกๆเอ้ย อะไรวะน่ะทำไมมันดู ปืนเลสปืนแสงอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเจ๋ง ปีนเถาวัลย์ดูบนเครนสิมองไปด้านบน มันไม่น่าจะมีอะไรเลยมั้ง ต้องขึ้นไปดูไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบโอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขาหักไหมเนี่ย ต้องกินอาหารก่อนแล้วก็หิวน้ำกินน้ำด้วยเลือดไม่ เลือดไม่ขึ้น โอ้ยต้องเห็นกับตาตัวเองว่าด้านบนไม่มีอะไรนะเพราะว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บรอมันฮิวก่อน เพราะว่านะถ้ามันมีเหมือนเมื่อกี้แล้วก็ มันก็เราก็พลาดของ อีกเลยนะครับเราก็จะดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับแต่ละสถานที่เนี่ย แต่ละเคลียร์เนี่ยเราต้องเคลียร์จริงๆไม่มีสินะ โอ้นั่นไงโอ้โห โอ้ยโอ้ยมีเพชรด้วย ไม่ได้พ้นสายตาเหยี่ยวหรอกนะ เยี่ยมสายตาผมเนี่ยดีเป็นเลิศเลยกระโดดโอ้มี เพชรมีปืนแต่ไม่รู้ปืนอะไรเดี๋ยวต้องเฮ้ยสวยละจะมืดแล้ว เดี๋ยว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 ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ โอ้พระเจ้าเราได้ของมาแล้วสินะ มันเป็นปืนอะไรวะ sniper โว้ พระเจ้านี่มัน snipe กระบอกแรก โอ้ยเป็น snipe ที่ผมฝันเลยอยากได้ sniper นะมันปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โห อย่าบอกนะว่ามันไม่มี damage อ่ะ เอ้ยโอ้โหปืนผลักเหรอ โอ้โหมันไม่ผลักด้วยโอ้โหไร้ประโยชน์เกิน ไป safe zone ดีกว่าก่อนมันจะมืด ตามมาเลยสิเจ้าพวกโง่โอ้โหผมไม่ได้สั่งอาหารนะอย่าตามมา เจ้าแกร็บ ไม่ใช่แกร็บสิเจ้านักส่งอาหาร ฉันไม่ได้สั่งของแกสักหน่อยนะ พรุ่งนี้ผมจะพัฒนา safe zone เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนั่นไง มันยังมาอีกนะหน้าด้านจริงไม่ได้สั่งอาหารมาลองปืนใหม่เลยดีกว่านะ โอเค มาดูกันว่าปืนพกของเราเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะ ที่เราได้วันนี้นะยังไม่ได้ลองเลย โอ้โห สะบัดมากเลยล่ะ กล็อกแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วเชียวเก็บไว้ดีกว่านะ นี่ไงเอาป้ายไปกิน damage เบามากเลยเนี่ย ทุบกับป้ายทุบกับป้ายเป็นไงล่ะลิ้มรสป้ายบอก สัญลักษณ์จราจรหน่อยเป็นไง โอ้พระเจ้า โอ้โอ้เอามีดอีโต้ไปกิน โอ้ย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  โอ้ยฝนตกด้วยล่ะเอาขวานไปกินอืมโอ้ยโดนฟ้าผ่าโอ้โอ้ โอเคมาลอง sniper หน่อยแล้วกัน ใส่ scope ได้ไหมผมเนี่ยได้ scope มานะ scope snipe นะแต่ว่าไม่รู้สิ มันจะใส่ได้ไหมนะ โอ้ snipe แม่งโคตรแรงเลย โอเค ฝนตกซะด้วยสิคืนนี้จะนอนเลยดีไหมนะเดี๋ยวสิ ไม่นอนเราต้องลอง sniper ก่อน โว้ เจ้าช่วย เสียดายว่า ผมไม่รู้สินะว่า sniper กระบอกเนี้ยมันต้องใส่ เอ่อ scope แบบไหนนะ โอ้ยฝนตก เดี๋ยวต้อง craft ที่รองน้ำฝนสักหน่อยแล้วเพราะว่ามันจะได้มีน้ำสะอาดกิน ผมไม่มีทรายเลยล่ะอ๋อทรายด้านล่างเดี๋ยวต้องไปเก็บแล้ว เอามาทำเป็นเครื่องต้มน้ำ ตรงนั้นมีไฟอะไรวะ โอเคลองปืนเรียบร้อยโอ้โห พวกมันแห่กันมาเต็มเลย ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราจะสร้างอ่า safe zone ให้มันรัดกุมหนายิ่งขึ้นนะนะพรุ่งนี้นะ ไอ้หนึ่งดอกโคตรแรง โอเค ได้ snipe มาครอบครองแล้วแม้ว่าจะเป็น snipe หนึ่งนัดที่แบบโอ้โห ยุคไหนวะเนี่ย snipe บอกเนี่ยโอ้เฮ้ยนั่นผี ผีเนี่ยเอ่อกำจัดยากนะในกลางคืนน่ะยกเว้นจะมีไม้กางเขนนะขอนอนก่อนแล้วก็ไปจัดการมันตอนเช้ากันเลย ผมหวังว่ามันจะโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้นะ วันที่สิบสาม โอ้ยมันยังลอยอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปืนหน่อย sniper โอ้โหนัดเดียวโคตรแรงอ่ะ เปลี่ยนกระสุน ปัง นัดเดียวจอดไปดิ sniper โอ้โหแม้ว่ามันจะเป็น รุ่นยุคโบราณนะครับแต่ว่านัดเดียวจอดนะครับ ถือว่าเยี่ยมสำเร็จเราได้ sniper มาครอบครองไว้แล้ว โอ้มีวิญญาณ ลูกไฟวิญญาณตกลงด้วยล่ะ โหซอมบี้เพียบเลยอย่ามานะ เจ้านี่ โอ้ยมันถึกถึกถึกขนาดกลางวันนะเนี่ย ขวานผมก็แรงนะไม่ใช่ไม่แรง แต่มันถึกขึ้น แสดงว่า ใกล้คืนเดือดแล้วพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้วล่ะคืนนี้ มันต้องมารุมกินโต๊ะจีนแน่นอนโอ้พระเจ้า โอเค ต้องกลับไปเตรียมของก่อนว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจด้วยสินะ วิญญาณงั้นเหรอ ลูกไฟวิญญาณโอเค โอ้อ้าวข้าวยังไม่สุกโอ้โหเสียเลย โอเค วันนี้ <coughs> ผมจะออกไปหากระสุนก่อนนะ หรือว่าหาของโซนนี้ก่อนนะ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสร้างอ่า ขยาย safe zone กัน เพื่อที่จะให้กลายเป็น safe zone ที่มันแข็งแกร่งนะ ซอมบี้เข้ามายากนะ ต้องรีบแล้ว ตอนนี้ก็สายแล้วนะ สิบเอ็ดแล้ว สิบถึงสิบเอ็ดโมงแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีนาฬิกานะ โอ้ นี่มันปั๊มน้ำมัน ว้าว ใช่ เราต้องไปสำรวจโบสถ์ก่อน มีบาทหลวงอยู่ไหมเนี่ย มีของอะไรบ้างเอ่ย ชุบ มีอ่าแบตแครอทโอเค โอเค ไม่มีอะไรสำคัญเป็นพิเศษ <coughs> ต้องไปสำรวจบ้านโซนนี้ก่อนนะ โห หัวซอมบี้เพียบเลยล่ะ โห เสียงระงมเลย อยู่ไหนกัน พระเจ้า ได้ยินแต่เสียงด้านบนไม่มีเคลียร์ เสียงมันใกล้มาก แต่ไม่อยู่นะ ต้องเอาฟักทองเรืองแสงมาด้วย โอ้ ยังมีเสียงอีก กล่องก็สำ กล่องก็สำคัญมากเลย เราต้องไม่ต้องคราฟใหม่ โอเค ของเริ่มแน่นแล้ว เดี๋ยวต้องหากระเป๋ามาบ้างแล้ว เพราะว่าช่องตอนนี้ไม่พอมากเลย ต้องหากระเป๋า เตรียมพร้อมที่จะ ขนของนะ จะได้ไม่ต้องกลับ safe zone บ่อยขึ้นนะนะ โอ้ย เจ็บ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  โอ้โอเค ออเคลียร์ยังมีอีกหนึ่งตึกสินะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างใจเย็นแล้ว ต้องรีบหน่อยนะ โอ้ยสวนดอกไม้ด้วย ห้องสมุดเหรอเนี่ย พระเจ้าไม่มีอะไรเลย ชั้นสาม โอ้ ชั้นสามมีเนื้อเน่าเหรอ ชิ โอ้โห ภาพวาด นี่ก็ภาพวาดเอามาหน่อยดีกว่านะ เผื่อไปประดับบ้านนะนะ <coughs> โอเค ออเคลียร์ ชั้นสาม ว้าว ตรงไหนอีกบ้าง บ้านหลังนี้ มีตัวอะไรอยู่ไหม ไม่มี ในกล่อง โอเค ชั้นสาม มีอะไรอยู่บ้าง โอเค ออเคลียร์ ตอนนี้ก็เย็นแล้วล่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เจออะไรเป็นพิเศษเลยนะ โอ้ย ปั๊มน้ำมัน โซนนี้ก็เคลียร์แล้ว ต้องกลับ safe zone แล้วนะ แล้วพรุ่งนี้จะไปขยาย safe zone <coughs> โอเค โซนนี้เรายึดได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วล่ะ มาติดไฟให้ safe zone กันดีกว่าด้านหน้าจะได้ไม่มีพวก monster เกิด โอเค เยี่ยม <coughs> โอเค มาดี โอเคตอนนี้หิวน้ำมากเลยหิวอาหารมาก เอากล่องมาตั้งตรงนี้ ตัดไม้ พร้อมที่จะขยาย safe zone โอ้พระเจ้าลืมดูไปคืนนี้มันเป็นคืนเดือด โอ้มันเริ่มมาแล้ว อุ้ย เยอะมาก จัดเป็นดวงคืนนี้พระเจ้าลืมดูไปเลยลืมดูพระจันทร์ โอ้พระเจ้าเอ้ยเราสร้าง safe zone ทันดีนะ ไป ตอนนี้ผมไม่หวงกระสุนแล้ว ต้องใช้ลูกซองแรงที่สุดโอเคต้องได้ยินเสียงเพียบเลยต้องขึ้นไปดูข้างบน โอ้โหมากันเพียบเลยมารุมกินโต๊ะจีนหรือไงเนี่ย ยิง โอ้เหลือกระสุนมากๆแต่ก็ยังไงไม่ได้โอ้ พระเจ้าช่วยโอ้โห มันมากันเยอะมากโอ้ โหกระสุนหมดก็ ตายฟรีแน่ โอ้โหเคลียร์ ต้องเคลียร์ทีละตัว เหนื่อยตอนนี้มือเริ่มชาแล้ว มือเราเริ่มช้ายิง โอ้ยมันเริ่มมากันเรื่อยๆแล้วเนี่ยคืนเดือด ต้องรีบหนีแล้วล่ะหนีไปนอน ไม่อย่างนั้นมันจะมาจน มาทั้งคืนแน่ๆ ถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นคืนเดือดก็จะไม่หายไป วันที่สิบสี่โอ้พระเจ้ายังดีอยู่ที่เรานอนทัน ต้องไปเคลียร์แล้วล่ะ ขออนุญาตขึ้นไปเคลียร์หน่อยละกันเพียบเลย อืมอืมอืมมันมือมาก กระสุน โอ้ยังมีอีกเยอะเลยเนี่ย อืม โอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะ ขยาย safe zone นะนะ เพื่อป้องกันชีวิตทรัพย์สินให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อที่จะให้มันบุกมาได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งในน้ำด้วยล่ะ ซอมบี้ก็จะไม่เกิดนะ เพราะว่าผมปักไฟเป็นอาณาเขตเลย ดีเยี่ยม ตัดต้นไม้ แล้วก็เอาไป สร้างกำแพง โอเค เยี่ยม ปักไฟบนกำแพงด้วย เพราะว่ามันจะเกิด โอ้พระเจ้ามาเต็มเลย บนหลังคาก็ต้องปิดด้วยล่ะ เพราะว่ามันจะเกิดบนหลังคาแล้วก็เดินลงไปได้ เราต้อง ให้มันเป็นที่ปลอดภัยจริงๆ เพื่อที่จะไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เดี๋ยวผมคิดว่า อ่ากล้องวงจรปิดจะติดนอกรั้วนะ เพราะว่าใน safe zone เนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตอนนี้ก็มืดแล้ว เสียงมันก็มาเรื่อยๆนะ ไม่รู้ ว่าพระจันทร์จะยังเต็มดวงอีกไหมนะ โอเค กระสุนก็เก็บ ในคลังกระสุน เรียบร้อย โอเค ย่างเนื้อ เชื้อเพลิง โอเค อิ่ม นอนได้ พรุ่งนี้ วันที่สิบห้า เอาแล้วนะ คืนนี้ผมก็จะมาขยาย อ่า safe zone เราต่อกัน ก่อนอื่นต้องไปตัดไม้ก่อนนะ โอ้ พระเจ้า ไหนดูซิ ยังมีอีกเหรอ ตัวน้อยนะ ต้องใช้ขวานแบบ ประหยัดกระสุนด้วยนะ โอ้ค่อนข้างแห้งตรงนี้ โอเค เคลียร์ ไปขยาย safe zone กันต่อ บ้านะ ตัวนี้มันสารเคมีอยู่ด้านหลัง ไม่ตีมันดีกว่า ไปละ ตอนนี้กำแพงเราค่อนข้างที่จะ ยื่นไปไกลเลย ผมก็ได้ทำที่รองน้ำฝนไว้ เผื่อวันใดที่ฝนตกผมจะได้มีน้ำสะอาดดื่มนั่นเอง เพราะว่าภาวะขาดน้ำใน สถานการณ์แบบนี้ก็น่ากลัว เฮ้ย โอเคเยี่ยม ดื่มน้ำก่อน โอเค เราจะสร้าง สร้างทางเดินที่สูงนะครับ เพราะว่า ยิ่งอยู่สูงเนี่ยยิ่งปลอดภัยนะครับ อ่า เราต้องสร้างแบบ สถานที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ซอมบี้มันไล่ตามเรายากมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าแล้วก็คราฟรั้ว เพื่อปูรั้วกั้นไม่ให้ตกได้ง่ายนั่นเองนะครับโอเค ปูไปแบบนี้ เยี่ยม เอานะคืนนี้ก็วันที่สิบห้าแล้ว เรายังไม่ได้ออกไปจากเมืองเลย เราต้องเคลียร์ safe zone ให้ได้ เพื่อเป็นที่ที่ต้องกลับมานะ และเป็นที่ที่ปลอดภัย สำหรับเมืองที่ไม่มีรถ มีแต่ม้านั่นเองนะ โอเคเยี่ยม อาวุธต้องใกล้มือเพื่อฉุกเฉิน แต่ผมยังไม่เจอผู้รอดชีวิตคนอื่นเลย หรือว่าผมอาจจะ อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ก็ไม่ทราบได้ เอาแล้วนะ เคลียร์ ติดไฟไว้ด้วย โอเค เรียบร้อย safe zone ที่ดีที่สุด ใกล้จะเสร็จแล้ว รั้ว เยี่ยม ปิดกั้น โอเค โอ้โหยังได้ยินเสียงซอมบี้ พระเจ้า โอเคสำหรับคืนที่สิบห้า โว้ มันยังอยู่อีกเพียบเลยขนาดเราเคลียร์ไปเยอะแล้วเนี่ย มันก็มาเรื่อยๆไม่รู้จบ โอเคแล้วเจอกันคืนที่สิบหก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย คลิปหน้าผมจะออกผจญภัยยังไงอย่าลืมติดตามได้ใน Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกซอมบี้ ขอตัวลาไปก่อน